ราดลงไปเลย ว้าว ข้าวขาหมู สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับฟางฮักอีสานได้อจ้ะมื้อนี้ฟางฮักอีสานพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวมากินก๋วยเตี๋ยวร้านในหมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องร้านเปิดใหม่เนาะจ้ะ เปิดใหม่ในหมู่บ้านแล้วก็ อ่าถนนเส้นนี้ก็สิเป็นช่วงสามแยกพอดีเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องผ่านมาเส้นทางนี้ก็แวะมาอุดหนุนแน่เด้อค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่แล้วก็ฟางก็มาขอรีวิวเขาเจ้าเนาะ ฟังทางพุ่น ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยว น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบว่ามีมีซุอย่างเนาะก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เอ่อฟังทางนี้ ก็สิไปเส้น ถนนเส้นใหญ่เนาะเข้าไปศรีละภูมิค่ะแล้วก็ฟังทางนี้จะมีสวนอินทผลัมเดี๋ยวสวนอินทผลัมเดี๋ยวฟังสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวคือกันมื้อนี้ บ้านเฮามีของกินหลายอย่างแล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีแล้วฟังสิแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักเนาะ ฟังก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปโดนแล้วเพราะว่าโทรศัพท์ฟังน่ะมันห่างเครื่องเก่ามันห่างนะจ๊ะจอมันแตกนะคะ ทักทายแฟนๆก็คืออยากรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องยังสำบายดีบ่ ส่วนฟังทางอีสานก็สำบายดีเด้อจ้า สบายดีนะคะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเที่ยวในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ไปเมาก๋วยเตี๋ยวในร้านพี่เตี้ยกัน <laughs> เนาะไปทักทายเจ้าของร้านกัน ก็ เพิ่งเริ่มเปิดวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูร้านพี่เตี้ยนะคะหมูสดหมูตุ๋นซี่โครงหมู ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยข้าวมันไก่อุ้ยข้าวมันไก่ก็มีด้วยจ้ะ เดี๋ยวฟังยังเข้าไปในร้านไปขออนุญาตเพื่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายคลิปก่อน วันนี้เปิดนะคะ เปิด เปิดเป็นหยังหัวคือกลับเนาะเนี่ย <laughs> เป็นหยังคำว่าเปิดหัวมันคือกลับกัน เมาส์บ่ ป้ายเปิดเมาส์บ่ <laughs> เอาขึ้นในเพิ่นเนี่ยเปิดอยู่เด้อจ้ามื้อเนี่ยเปิดเด้อ เปิดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป <laughs> ร้านใหญ่มากเลยนะคะมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหาร เพื่อนสาวก็เยอะแยะเลย เป็นตะมวนเนาะ เพิ่นอยู่กันหลายคนบ่เงียบบ่เหงาเด้นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะ
หมูค่ะ
ทำอะไรกันคะคนสวย
เสียบหมูปิ้งค่ะ
เสียบหมูปิ้ง ขายที่ไหนคะ
ตลาดมอ
ตลาดในมอป่ะจ๊ะ โอ
นี่ล่ะต้ลาดแรกนี่
ตลาดยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สิบบาทจ้ะ
อู้ไม้ใหญ่แท้
หน้าหม้อหน้าหม้อ
ผสม เอ่อ มีทั้งเนื้อมีทั้งมันเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นมักแบบสไตล์หมูสามชั้นนะคะ ออกรสชาติหวานนิดๆแม่นบ่จ๊ะ
จ้าแซ่บ
แซ่บรับประกันความแซ่บอุดหนุนได้ อยู่
มาชิมได้ค่ะ
มาชิมได้นะราชภัฏร้อยเอ็ด
ตลาดหน้ามอราชภัฏร้อยเอ็ดค่ะ
จ้า ราชภัฏร้อยเอ็ดเด้อจ้ะ ตอนนี้ฟังก็อยู่ราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่เนาะจ้ะ
อืม
เอาบ่แม่นผู้นี้บ่จ้ะ
รอครับ ผมลูกจ้างเขา
โอ้ <laughs> มาล้างชามเหรอคะ
ครับ
<laughs> อ๋อ เจ้าของร้านอยู่ฝั่งนั้น สวัสดีค่ะพี่เตี้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใหญ่เลยวันนี้ <laughs> เพิ่งเปิดมาจ้ะ
ได้สามสี่มื้อนี่แหละจ้ะ
นี่ล่ะจ้ะ เห็นเหมือนเพิ่นเปิดกันเลยสิมาขอรีวิวอันร้านอาหารพี่แหน่เด้อจ้ะ
จ้า
มีเมนูหยังแหน่ค่ะ ยอดฮิต
กะก๋วยเตี๋ยวหมู
ค่ะ
สดหมูตุ๋น
โอ
แล้วก็
้
เอ็นก๋วยเตี๋ยวอั่นเนื้อสดเนื้อเปื่อย
เนื้อสดเนื้อเปื่อย
ขาหมูแล้วก็
ข้าวมันไก่บ่จ้ะ
ข้าวมันไก่จ้ะ
โอ้ หลากหลายเลยเนาะค่ะพุ่นเพิ่นต้มร้อนๆเลยพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
อันนี้ต้มหยังเนาะจ้ะเนี่ย
ต้มหัวหมูจ้า
<coughs> ป๊าดหัวหมูนี่เฮ็ดหยังคะอ๋อ เตรียมไปขาย
จ้าขายตอนเย็น
นึกว่าทำไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยว
นะ
ตอนเย็นก็มี
ตอนเย็นก็มี
ต้มหัวหมู ต้มไก่ ไก่ต้มน้ำปลาบ่จ้ะ
จ้าอุ้ยนี่เดี๋ยวได้นี่ถ้ามาหมอดำแม่นี่
โอ้ บ่เป็นหยังจ้ะ ธรรมชาติบ้านเฮา
เดี๋ยวอืมวิธีเห็นบ่
เจ้าของร้านเพิ่นใจดีอยู่ เพิ่นบ่ว่าหยังดอก เพิ่นให้ฟังมารีวิว ได้ตามสำบายว่าซั่น <laughs> บ่มีตำบักหุ่งบ่จ้ะมื้อนี้
บ่มี
ขายก๋วยเตี๋ยวอย่ามาถามหาตำบักหุ่งบ่ <laughs> เอา
เอาวุ้นเส้นเนาะเอามาพูดเส้นนะ
เอาวุ้นเส้นก็ได้ค่ะพี่
วุ้นเส้นเล็ก
จ้ะ ผสมกันก็ได้
บ่บ่สองอันเลยมี
หมายถึงว่าถ้วยหนึ่งก็เป็นเส้นหมี่ให้ก็ได้
มีหมู มีหมูมีเนื้อตุ๋นจ้ะมีหมูตุ๋นมีหลายอย่างจ้ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้ หลากหลายเลยจ้ะ คนก็กำลังเข้าร้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่แต่อันอยู่นี่ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดจ้ะแซ่บ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด
เชิญชวนจ้ะผู้ใด
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
เปิดได้สองสามมื้อจ้ะลูกค้ามันบ่ติดปานใดแต่ว่าต่อไปอาจจะขายดีกว่าเก่า
เขาเจ้ายังบ่ทันได้ แม่นอยู่จ้ะ เพราะว่าเราอยู่ใจกลางหมู่บ้านเนาะ
จ้า
อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย
แต่ก่อนก็เปิดอยู่ข้างนอก
แต่ก่อนฟางเคยไปรีวิวให้อยู่พู้นพี่เลาขายกระเพาะปลานำ
จ้าแม่น
ช่วงนี้บ่ได้ขายแล้วบ่จ๊ะ
ช่วงนี้เฮ็ดหลายอย่างยามมื้อแลงพร้อมจ้ะ
จ้ะ อันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
อันนี้วุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูวุ้นเส้น ฟางสั่งมาห้าถ้วยเลยพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่ มื้อนี้มาเหมาร้านเนาะจ้ะ เหมาร้าน
เหมาร้าน
ย้าน ย้านเพิ่นขายบ่ดีเหมาเบิดเลย <laughs>
ในลูกชิ้นเนื้อเราหนึ่งเลือดน้อยเลือดเยอะ
เตี๋ยวน้ำตก เอาใกล้ๆก็จะเอาใกล้ๆ
เนี่ย เราใส่นี่
ร้านเพิ่งเปิดใหม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ลูกค้ารู้จักเขาเจ้าก็นำมาดอก
เอ้ยเปิดใหม่แต่ว่าแม่ค้าคนเก่าจ้ะ
แม่ค้าเก่าหน้าเก่า
หน้าเก่า
ร้านใหม่หน้าเก่า ลูกค้ารู้จักอยู่ดอกจ้ะ
แต่ก่อนอยู่ทง
ไปไสเขาเจ้าก็นำไปคือเก่าล่ะ
นั่น คนเอาเอาเอาคนไหน
เอามุม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอันนี้ กับหมูเนาะค่ะ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ่คะพ่อ มีอยู่จ้ะ เนื้อหรือหมูค่ะ เอาหมูเนื้อ เอาหมูนะพ่อ เอา หมูน้ำตกค่ะ วันนี้เป็นเด็กเสิร์ฟให้ด้วยนะเนี่ย <laughs> รับออเดอร์
ใส่ถุงป่ะ ใส่ถุงหมูน้ำตกว่านางก้อนแป๊บนึงจ้า
นั่งถ่าเย็นๆก่อน <laughs> แล้วก็มีสาวสวยไว้คอยบริการด้วยนะเนี่ย บริการอาหาร มีทั้งข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็มีอีหยังแน่เนาะจากคนสวย
ข้าวขาหมู
<laughs> คนสวยอายกล้องได้เนี่ยบ่ปากเนี่ย
พูดหน่อยลูกเจ้าของร้านต่อไป
ใช่
บอกนำเสนอบอกว่า
นำเสนอนะจ้า
มีข้าวมันไก่มีขาหมู
ไม่เอา
เอาสิลูก
คนสวยก็จะบริการข้าวมันไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องข้าวขาหมู แล้วก็ไก่ทอดใช่ค่ะ แต่ลูกสาวพอแล้ว ขอแค่ลูกสาวพ่อยังโสดนะ <laughs> คนดูก็พร้อมเปย์ แล้วเขาก็จะตามมาอุดหนุน เพราะว่าเจ้าของร้านสวยไง
ฟ้าคือ
อันนี้ข้าวขาหมูด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็นี่ข้าวมันไก่จ้า แล้วก็ ข้าวมันไก่ทอดนะคะ ดูได้เลยจากน้องคนสวยเนาะ จะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟลูกค้าแล้วนะคะ
เอาไปล่างมันเปิดลง
อืม
ไปได้ตั้งเห็นบ่
โอ้ หมูเน้นๆพ่อแม่พี่น้อง หมูเน้นๆเนื้อเน้นๆนะคะ <coughs>
โอ้ย ว่ามันยัง
นี่เลยจ้ะ เฮ้ยพ่อแม่พี่น้อง
เด็ดเอาขึ้นเลย
<coughs> โอ้ขาหมูใหญ่คัก ใหญ่กว่าหน้าคนอีก <laughs> เดี๋ยวเฮียแกกำลังเสิร์ฟกำลังจะเตรียม
ร้านเจ้มาเองเด้อ
นะครับ
ค่ะ เฮียกำลังเสิร์ฟอั่นสิเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าอยู่หน้าราชภัฏพอค่ะ
ครับ
ขายดีไหมคะเฮีย
พอได้ครับ
เอ่อ ยอดขายต่อวันเยอะไหมคะ
หลายอยู่ครับ หลายอยู่
โอ้หลายแล้วเนี่ย
ขาหมูก็ราวๆยี่สิบขาหมด
โอ้ปกติขาละเท่าไหร่คะ
ขาหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
ถ้าขาย ขาหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
แต่เราอ่า แต่เราทำเป็นถุงละห้าสิบสี่สิบ
อ๋อ แต่เราจะทำให้เป็นชุดแบบพอดีกินพอดีทานน่ะค่ะกินสองคนอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าขาอย่างเงี้ย สองร้อยห้าสิบ
โอ้ใหญ่เลย
ครับ
โอ้ หนูน่าจะกินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
<chuckles>
<laughs> ขานี้กินอยู่อาทิตย์หนึ่ง เฮียแกก็ทำชุดใหญ่นะห้าสิบบาทอะกินได้สองคนเลยนะ
ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่
กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
เปื่อยดีแล้วใหม่สดวันต่อวัน
ค่ะ ใหม่สดวันต่อวันไม่มีค้างคืนเนาะ
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าเราขายเย็นที่นี่แล้วก็ไปโน่นอีก
อาหารเราต้องขายสด มันหมดทุกวันน่ะ มันไม่มีให้ค้างคืน
ครับ ครับ ได้อยู่ครับช่วงนี้
ค่ะ โอ้ ขาหมูน่ากินจัง <laughs> ป๊าด พี่น้องก็แวะมาติล่ะจ้ะเส้นนี้ถนนไอ้เส้นตลาดเช้าบ้านดงกลางดงสว่างนะคะ ถ้าพี่น้องมี จี พี เอส ก็ search คำว่าตลาด เขาว่าอิหยังตลาดตลาดค้อเนาะ
ครับ บ้านตลาดค้อ
บ้านตลาดค้อ
แม่นตลาดบ้านดงกลาง
อ๋อตลาดบ้านดงกลาง แต่ว่าหมู่บ้านนี่เขาเจ้าเอิ้นดงกลางดงสว่างค่ะ
แม่นแม่นทางไปบ้านท่าม่วง
ถ้าพี่น้องบ่รู้จักอีหลีก็ search ราชภัฏร้อยเอ็ดก็ได้
ทางไปบ้านท่าม่วง
แล้วก็ เอาเบอร์โทรเจ้าของร้านเพิ่นไว้ก็ได้ สั่งจองเพิ่นก็ได้เด้อจ้ะเพิ่นรับเฮ็ดอยู่ สมมุติว่าโทรมายามเช้าจั่งซี้สิกินช่วงบ่ายจั่งซี้โทรมาแต่เช้าเนาะ แวะเข้ามาเอาขาหมู เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ เอาทัวร์มาลงก็ได้เด้อพี่น้อง <laughs> จึ่งสิได้เบิดแป๊บเดียว ถ้ามีทัวร์มาเที่ยวร้อยเอ็ดนะคะ ข้างๆนี้จะมีสวน
อินทผลัม
<coughs> อินทผลัมนะคะ
เขากำลังขายอยู่ตอนนี้
นี่หนูว่าจะแวะเข้าไปอยู่เนี่ย เพราะว่าบอกแจ้งเจ้าของร้านไว้เมื่อเช้า
อ้วนบอก
เพื่อถ้าพี่น้องแบบว่ามามาเที่ยวสวนอินทผลัมซื้อสวนเพิ่นอีหยังเนาะเพิ่นบอกอยู่เมื่อเช้านี้หนูคือลืม
อาจารย์อะไรนะอ้วน
อาจารย์ดวงจันทร์
อาจารย์ดวงจันทร์
ค่ะ
เป็นเรียกว่า
มุมนี้ละกัน
ครับ
จะได้เห็นใหญ่ๆ โอ้โห โอเคค่ะ ป๊าด พี่น้อง อายกล้องเหรอ <laughs> อายผู้บ่าวในกล้องบ่
ต่อได้
ไม่ต้องอายหรอกจ้า ติดต่อได้เหรอ ติดต่อได้ใช่ไหม <laughs> ติดต่อได้นะ ติดต่อได้ ติดต่อมาอุดหนุนร้านเจ๊ได้นะคะ คนสวยชื่ออะไรคะเนี่ย
พลอย
น้อง น้องพลอย เออ น้องพลอยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะคะ อุ้ยพี่น้อง เออ หน้าตาน่ารักเนาะ ทำกับข้าวก็เป็น เป็นตาเอาไปเป็นลูกไผ่เนาะ
สามคู่ห้าสิบบาท
<coughs>
ก๋วยเตี๋ยวหยังอันนั้นก็เอาบ่
ตอนเย็นก็ไปขายของช่วยแม่เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวเปล่าขาหมูเปล่าบ่
บางวันก็เห็นขายเฟรนช์ฟราย คนสวย
ตลาดแยกจะขายเป็นป้ายบอก
จ้า คนสวยพูดไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่ารักหมดใจ รักลูกค้าน่ะหมดใจ จะทำให้กินสุดฝีมือเลย เว้าแทนเขาเบิด <laughs> ไม่เป็นไร ไอพี่พูดให้แทนก็ได้
ฮะนี่ได้แล้ว
เจ๊รับไหมพนักงานล้างถ้วยอ่ะ
รับค่ะ
หนูกินแล้วหนูไม่จ่ายนะวันเนี้ย <laughs> หนูสิมาล้างถ้วย เอาผู้ซอยบ่แม่
เอาจ้า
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 ใส่เสื้อสวยนะวันเนี้ย ซื้อมาจากไหนคุ้นๆ
ร้านร้านใครวะ
<laughs> โอ้พี่น้อง สั่งหลายอย่างหลายแนวหลายคน กินผู้เดียวได้เนี่ยจ้ะ บ่มีหมู่กินดอก แต่ว่าสิกินเพื่อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ ค่ะพี่น้องแล้วก็มีผักแบบบุฟเฟ่ต์นำเด้อจ้ะ ตักหน่อยตักหลายก็ได้เพิ่นบ่ว่า แต่ว่าตักแต่พอทานนะคะ นี่ เจ้าของร้านเพิ่นใจดีตักได้เลยว่าซั่น
ฟ้าเบอร์ฟ้าเป็นไงเบอร์ฟ้านี่
มีผักด้วยมีสลัด มากินก๋วยเตี๋ยวนำฟางทางอีสานเด้อจ้ะ
เนี่ยน้ำไม่ดีเนาะ
ฉ่ำๆเลยค่ะ ฉ่ำๆแล้วใส่มันเบิด
น่ากินนะกินข้นดีนะน้ำนะที่ซ้ำ เราจะไม่โดนแบบว่าถ้าอาจารย์ปลอมบอก
มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง สั่งมาเต็มโต๊ะเลยจ้ะ
อ๋อพี่ มีกล่อง
มื้อนี้ กินแบบวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเนื้อเปื่อย
อ๋ออาจารย์ว่าเป็นยังไงเป็นใจทำ
นี่เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เส้นวุ้นเส้นพี่น้อง อืม
พรุ่งนี้มาตีสี่
น้องอันนี้บักพริกขั่วด้วยจ้ะ มันบักพริกขั่วจิ้มกะปิ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้กะปิแล้วก็พริกสดขั่วเนาะค่ะ <coughs> ลองสักเม็ดหนึ่ง เผ็ดสะเดิดได้เลยจ้ะ แซ่บมากๆเลยค่ะ อืม นี่เส้นเล็ก อืม ยอด ข้าวขาหมูค่ะ ข้าวขาหมูซิมเนาะ มีน้ำจิ้มราดพร้อมพี่น้อง ราดลงไปเลย ว้าว อู้ ตกตก อืมข้าวขาหมู ขาหมูเปื่อยดีดีพี่น้อง โอ้ หนังเน้นๆพี่น้อง อร่อย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บ แต่ว่าอันนี้บ่ทันได้ชิม จานอิ่ม ก่อน
อืด บ่
อืม
ก็คือบ่ปรุง
หนูบอก
รสปรุงรสชาติเป็นยังไง
แซ่บ
มันอืดเนาะ
จ้ะหนูจะบ่ค่อยปรุงดอกเวลาหนูกินก๋วยเตี๋ยวหนูจะกินบักพริก หนูจะกินบักพริกขั่วนี่เอา ไอ้พริกน้ำพี่น้อง โอ้ เปื่อย ข้าวมันไก่ แต่แนวแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดค่ะแวะมาอุดหนุนด้วยจ้าร้านเจ๊มาเองเนาะเจ๊เตี้ยเจ๊เตี้ยมาเอง เอิ้นอีกชื่อนึงก็ว่าพี่แดงเนาะ เด้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวช่วงนี้พังก็ ก็จะสะดวกแบบว่ารีวิวร้านอาหารสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งล่ะ เพราะว่าอยู่บ้านก็ ยังบ่ทันได้มีเวลาว่าง สิเฮ็ดแนวกินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ภารกิจหลายอย่าง จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้คือเก่านั่นล่ะค่ะ ฝากติดตามช่องฮักอีสานบ้านเฮา YouTube Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ขอให้ร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ครอบครัวฮักอีสานคือเก่าเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามในมื้อนี้ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคค่ะ